มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลพูดถึงอิลสลิกนะคะ ไม่พอใจคนนั่งกินข้าวตอนร้องเพลง เรียกว่ามีกระแสอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับแรปเปอร์ดังอย่างอิลสลิกนะคะ ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความระบุว่า หลังไปโชว์ที่ร้านหนึ่ง ราคาค่าตั๋วไม่ว่าจะมากหรือน้อย ไม่ได้วัดคุณค่าของคนฟัง ไม่ได้แปลว่าใครรักศิลปินมากกว่าใคร คนที่มีเงินน้อยจองตั๋วได้ แต่ด้านหลังก็ไม่ได้แปลว่าไม่รักศิลปิน คนที่มีเงินมากอยู่หน้าสุดก็ไม่ได้แปลว่ารู้จักหรือว่าร้องเพลงได้ทุกเพลง เงินไม่ได้วัดคุณค่าความเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเงินมากหรือว่าน้อยก็เท่าเทียมกัน ผมรักคนที่ฟังผมจริงๆทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลัง ซื้อตั๋วกี่บาทก็ตาม ฝากไปถึงทุกๆคนที่ผมไปแสดงที่เหลือ ไม่ว่าแฟนเพลงคนไหนที่จะซื้อตั๋วกี่บาท ผมอยากให้ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ใส่ใจไม่ต่างกัน ไม่ว่าคนพวกนั้นจะยืนที่ไหน ทุกคนคือคนฟังของผมครับ จนเจ้าของร้านไม่พอใจโพสต์ตอบกลับว่าเงินไม่ได้วัดคุณค่า งั้นก็แสดงฟรีสิ จ่ายแพงได้งานแก่นๆ เอาเงินซื้อข้าวแจกหมาดีกว่า ก่อนที่ต่อมาจะลบโพสต์นะคะ กลับลำว่า นึกว่าร้านยอมรับเคลียร์กันแล้ว ขอโทษ ขอโทษ ล่าสุดนะคะ เพจข่าวปดสุดสัปดาห์ได้โพสต์คลิประบุว่า นอกจากจะห้ามใส่ยีนแล้ว ห้ามกินข้าวแล้ว พี่เอ๋วยังห้ามเล่นโทรศัพท์ด้วยนะครับ ปลอคราวหน้า อ้อมผ้าจัดเลยครับ อย่าไปจัดที่ร้านเหล้าที่ขายอาหารครับ ปลอแนะนำพี่เอ๋วด่าเป็นภาษาไทยครับ อะไรก็ได้ด่าเหมือนคนผิวสีแบบนี้ ไอ้พวกข้างล่างที่มาฟังไม่เข้าใจหรอกครับว่าด่าอะไร อันนี้ก็เป็นอีกอย่างที่สงสัยหลายๆคนที่อยู่อีสานมาตั้งแต่เกิดไม่เคยไปอเมริกาด้วยซ้ำ พอได้เป็นแรปเปอร์หน่อยนี่ ไทยคำอังกฤษคำ แถมยังสำเนียงคน black อีก คิดว่าโตในย่านบรองซ์ทั้งๆที่อยู่อำเภอตระการพืชผล โซเชียลพูดถึงอิลสลิกไม่พอใจนะคะ คนนั่งกินข้าวตอนร้องเพลงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ